ที่สุดก็มานะครับสำหรับการอัปเดตของตัว Galaxy Z Fold 1 นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ได้อัปเดตมาแล้วนะครับ เราก็สามารถเช็คว่าอัปเดตนะครับไปที่เจ้าตัวซอฟต์แวร์อัปเดตนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยดูว่าเจ้าตัวเฟิร์มแวร์นะครับอยู่ที่ล่าสุดนะครับก็คือเวอร์ชันของวันที่1 September นะครับ เราก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเน็ตแรงเนี่ยนะครับก็โหลดแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้าตัว Galaxy Z Flip 1 ตัวนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถกด install ได้เลย หลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเครื่องก็จะทำการ restart ตัวเองนะครับสำหรับก่อนหน้านี้เนี่ยเฟิร์มแวร์นะครับปัญหาที่ผมเจอนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการจับ GPS ในตัว Google Map นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้เนี่ยแก้ไขหรือยัง ตอนนี้นะครับเครื่องก็ได้รับการรีเซ็ตเป็นเครื่องนอกเกาหลีนะครับ เสร็จ